ทดสอบฐานลูกเสือครับ โดยครูส่วนทองประเทือง ผู้สร้างและผู้ทดสอบจะรอดไหมเนี่ย เสียงผู้ชมให้กำลังใจรอบไปหมด เดี๋ยวเดี๋ยวดูผู้ชมผู้ชมผู้ชม นี่เอ้ยเอาเอาแพไปรับสิถ้าจะไม่รอด รู้สึกว่าจะไม่รอดลงน้ำซะแล้ว แพรับไม่ทัน เรียบร้อย
บอกแพ้ไปครับเรา บอกแพ้
ทำเองทดสอบเองครับไม่รอดครับ